ระยะเวลาในการอบต้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็น้องเขาเนี่ยเพิ่งอบได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่มิ้นได้ทำการฟื้นฟูอนุบาลน้องบอนสีต้นนี้ไปนะคะ สาเหตุเขาก็เกิดจากดินเนี่ยเขามีความแน่นมากเกินไปนั่นเองนะคะเพื่อนๆ หรือว่าดินน้องเขาเนี่ยเป็นดินเหนียวนะคะ มิ้นก็เลยทำการเปลี่ยนดินแล้วก็อบแล้วก็ฟื้นฟูให้กับน้องเขานะคะ วันนี้นะคะมิ้นจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเปิดถุงดูน้องเขาไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าน้องเขาเนี่ยจะเติบโตแล้วก็มีต้นที่แข็งแรงขนาดไหนนะคะ เราก็จะมาเปิดถุงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ระยะเวลาในการอบต้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็น้องเขาเนี่ยเพิ่งอบได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ เริ่มแบบว่า มีใบที่สวยขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะคือแบบว่ามีการแทงหนอแทงยอดขึ้นมาใหม่เต็มเลยนะคะเนี่ยมีต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีวัวแดงนะคะเพื่อนๆซึ่งบอนสีวัวแดงเนี่ยเขาก็จะมีตรงกลางใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะเพื่อนๆตรงขอบใบของน้องเขาก็จะเป็นสีเขียวเนาะซึ่งบอนชนิดนี้นะคะเขาก็จะเป็นบอนสีโบราณนะคะเพื่อนๆที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆที่มิ้นเนี่ยมาอัปเดตลักษณะอาการของน้องเขานะคะ หลังจากที่เราได้อบน้องเขาไปเนาะ หลังจากที่เราได้อบฟื้นฟูน้องเข้าไปแล้วเนี่ยน้องเขาก็เริ่มมีต้นที่แข็งแรงเจริญเติบโตแล้วก็แทงหน่อแทงรากได้ออกมาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆคือมิ้นจะคุมน้องเขาไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะเรายังไม่นำน้องเขามาเลี้ยงไว้นอกตู้เนาะเพราะว่าจะให้น้องเขาเนี่ยปรับสภาพอากาศที่อยู่ในถุงสัก 2-3 วันก่อนนะคะเราถึงจะนำน้องเขาเนี่ยไปเลี้ยงไว้นอกตู้เนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำน้องเขาไปเลี้ยงไว้นอกตู้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะทำให้น้องเขาเนี่ย เหมือนกับว่ามีเป็นเหมือนกับว่าเขาจะช็อกนะคะใบของเขาก็จะเหี่ยวจะเฉานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นทริคนะคะเล็กๆน้อยๆสำหรับการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูบอนสีนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่มีบอนสีลักษณะอาการเป็นแบบนี้นะคะ ไม่โตชะงักการเจริญเติบโตหรือว่ามีลำต้นที่แคะแกนเนี่ยเราก็สามารถอบน้องเขาด้วยถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเป็นการฟื้นฟูน้องเขาเนาะให้เขามีการเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ